สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงคนสวนครับผม เจอกันช่วงเย็นๆนะครับของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับผม เป็นวันสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็เป็นวัน อ่า เขาเรียกว่าอะไร วันช่างตัดเสื้อโลกนะครับ แล้วก็มีอีกวันหนึ่งก็คือวันนอน อ่า วันนอนกลางวันสาธารณะนะครับผม เอ๊ะ มีวันแบบนี้ด้วยนะครับผม <laughs> นะครับ อ่า เอาละครับ ส่วนลุงคนสวนนั้น เนื่องจากเป็นชาวเกษตรกรวัยเกษียณมือใหม่นะครับ เกษตรกรน้องใหม่วัยเกษียณนะครับผม ก็มาพามาชมนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นท่าน้ำคนจนของลุงนะครับผม วันนี้นะครับมีน้ำเยอะมากนะครับผม เพราะว่าลุงสูบน้ำมาเจ็ดวันนะครับ โดยพญานาคให้น้ำนะครับผม วัน อ่า วันนี้ครึ่งวันเนี่ยลุงขอปิดไปก่อนนะครับ เพราะว่า อ่า พรุ่งนี้กับมะรืนนี้ได้ข่าวว่าท่านพิรุณจะเอาน้ำมาเติม นะครับ เดี๋ยวไม่มีที่ว่างสำหรับที่จะให้ท่านพิรุณมาเติมน้ำให้นะครับผม ลุงก็หยุดไว้ก่อนนะครับผม นะ เพราะว่าน้ำจากท่านพิรุณเนี่ยมันมีไนโตรเจนนะครับ เพราะว่ามันมีฟ้าแลบฟ้าผ่าทำให้เกิดไนโตรเจนในบรรยากาศนะครับ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะครับผม มาเติมเต็มอยู่ในน้ำ อ่า เนี่ยนะครับผม แล้วก็น้ำพอมันเป็นรดต้นไม้เนี่ยมันจะเขียวงามนะ เพราะฉะนั้นเวลาฝนตก รดน้ำต้นไม้แทนเราเนี่ยมันก็จะงามขึ้นโดยโดยเร็วนะครับ จากการที่เรารดทุกวันทุกวันเนี่ยกับพระพิรุณมาทีเดียวเนี่ยปรากฏว่าต้นไม้งามมากตอนพระพิรุณมาครั้งเดียวนะครับผม นะครับเหนือกว่าที่เรารดมาทุกวันทุกวันนะครับผม <laughs> แต่ว่าของลุงก็ไม่ไม่น้อยหน้านะครับ หลังจากที่ลุงอ่า อ่าเอาน้ำมาลงแก้มลิงน้อยหรือว่าสระน้ำคนจนของลุงเนี่ยนะครับผมลุงก็เอา พี เอส บี มาลงนะครับ เอา ปุ๋ยซาวน้ำซาวข้าวสูตร สิบห้า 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 หรือว่าสูตรสูตรเทียบสูตรเสมอนะครับผมเอามาลงนะครับผม ต้นไม้หลายต้นรอบๆสระนะครับ ซึ่งมันเป็นคณาทองคำของลุงนะฮะโค้งตรงนี้โค้งๆไปเห็นไหมเอ่ยนะครับผม เนี่ยครับผมนี่นี่นี่โค้งๆไปตามคณานี้นะครับผมเขามีใบที่สวยเขียวงามมากนะครับผมผิดจากเมื่อก่อนที่ยังไม่มีน้ำนะครับ นี่ก็ทันตาเลยนะครับ นี่ก็ถือว่า ระบบน้ำที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เขาเรียกว่ามีต้นไม้นี่โตอย่างเร็วนะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับผม นอกจากนั้นก็มีขี้ปลานะครับ อันนี้จะมีปลาทับทิมที่มองเห็นนะครับ ผมเนี่ยเข้ามา ดำผุดดำผุบดำว่ายเนี่ยนะครับฮุบเหยื่อที่เมื่อกี้หว่านให้ให้กินนะครับผม ปกติไม่หว่านเขาก็อยู่ของเขาได้นะครับ ผมเพราะว่าที่นี่ก็ค่อนข้างจะมีความอุดมสมบูรณ์มีระบบนิเวศวิทยาที่ดีนะครับ โดยเฉพาะมายราบยักษ์นะครับ ซึ่งอ่าเขาเรียกว่าทิ้งใบทิ้งใบลงน้ำนะฮะก็กลายเป็นอาหารให้ปลานะครับผม นะครับลุงก็ยังไม่ได้ทำอ่าฟางแล้วก็ขี้วัวลงไปนะครับ เพื่อให้เพิ่มธาตุแล้วก็สารอาหารเนี่ยให้ปลานะครับผมก็เอาค่อยๆทำทีละเรื่องก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ลุงจะมาอวดว่าลุงได้มีการปลูกนะครับผมอ่าตะไคร้นะครับที่ได้จากสวนเทียมทันนะครูนงให้มาสองมัดใหญ่ๆนะครับผมลุงก็เอามาลงเรียบร้อยแล้วทางด้านโน้นนะครับผม ลงคู่กับต้นเตยหอมนะครับผมเนี่ยไปทางด้านโน้นนะครับ อ่าปกติถ้ามันรัดตัวติดดินแล้วเนี่ยแทบไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าน้ำมันปริมปริมตลิ่งนะครับผมลุงลุงปลูกข้างๆตลิ่งนะครับผม นะครับอ่าส่วนถัดมานะครับผมถัดจากท่าน้ำน้อยของลุงคนสวนมานี่นะครับผมท่าน้ำคนจนนะครับผมเนี่ย <laughs> ทำ handmade โดยลุงคนสวนเองนะครับผม ก็เรียกว่าโดยน้องใหม่วัยเกษียณนะครับฝีมืออิเละเขะขะก็ทำไปนะครับผมเนี่ย <laughs> ต่อเองนะครับภูมิใจภูมิใจนะครับแม้ว่ามันจะไม่สวยงามนะฮะก็เอาเศษไม้ที่มาจากบ้านที่ดอนเมืองนะฮะเอามาต่อต่อต่อนะครับผมรวมกับไม้ที่อยู่แถวนี้นะครับผม นะลุงแถบแถบนี้นะครับข้างๆนี่นะครับปริมตลิ่งเนี่ยนะครับผมของสระน้ำน้อยคนจนของลุงเนี่ย นะครับผมก็ปลูกตะไคร้เนี่ยฮะแซมไปกับกอเตยนะครับผม นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ ทางฝั่งนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยที่ตรงนี้เนี่ยลุงก็เพิ่งลงมัน นี่เห็นไหมเอ่ยเนี่ยมันมันหวานญี่ปุ่นนะครับผมเนี่ยเพิ่งกล่องมาจากเอ่อเคอรี่นะครับเพิ่งมาส่ง <laughs> มาส่งแล้วก็ปลูกเลยนะครับผมเนี่ยนะลุงก็ยัดยัดยัดลงดินไปนะครับผมวิธีการก็ไม่ไม่ยากนะครับขุดดินยาวๆนะครับเป็นร่องนิดหน่อยนะครับผมแล้วลุงก็เอาดินปลูกนะครับถุงเขียวๆโน่นนะครับที่นี่ถุงเขียวๆนะ อ่าลุงก็เอามาเท ราดไปหน่อยๆนะครับแล้วก็ลุงก็ทิ่มดินอ่าทิ่มยอดมันเนี่ยลงไปในดินนะด้วยอุปกรณ์ อ่าแบบนี้นะครับผมนี่ลุง ดี ไอ วาย หักไปแล้วนะครับผม เนี่ยครับผมทำเป็นง่ามๆไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็เอาเอามันมันญี่ปุ่นเสียบเข้าไปแล้วก็เอาตะไคร้หรือเอาโหระพาเนี่ยเสียบลงไปในดินนะครับผมนะลุงก็เอาดินกบๆน้อยนะครับผมง่ายๆอย่างเงี้ยครับผม นะครับก่อนที่จะเอาไปปลูกเนี่ยลุงก็ขุดเป็นหลุมจ๊อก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 ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย หลุมนี้นะครับลุงก็เอากะปินะครับผมกะปิแล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเอามาคนๆคนๆในหลุมนี้นะครับผมเพราะว่าจะได้ไคโตซานแล้วก็สารวิตามินเกลือแร่ต่างๆที่อยู่ใน เขาเรียกในขวด เครื่องดื่มชูกำลังนะครับให้เขาคึกคักคึกคักก่อนจะไปลงปลูกนะครับประมาณสักยี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมันถึงไม่ถึงลุงก็เอาง่ายๆอย่างเงี้ยครับผมเสร็จแล้วลุงก็เอาไปปลูกนะครับผมเอาไปเอาไปแย่ๆๆนะฮะ ฮะอันนี้อันนี้หลายวันมาแล้วนะครับที่คุณนงให้มานะครับก็ยังไม่ได้มันก็เลยไม่ค่อยมีใบเนาะแต่ว่าพวกนี้จะอึดนะครับเวลาขึ้นแล้วจะอึดแล้วก็จะทนและไม่ตายง่ายๆนะครับผม เนี่ยเสร็จแล้วลุงก็พอหลังเสียบแล้วนี่ลุงก็เอาฟางมาห่มนะฮะ ห่มห่มสองข้าง ยอดมันมันนะครับมันม่วงนะครับผม มันม่วงมันหวานญี่ปุ่นนี่นะครับเสร็จแล้วลุงก็เอา กระบวยรักโลกนะครับผมนี่นี่กระบวยแบบนี้นะครับผมนี่ลุงประดิษฐ์ handmade นะฮะจากขวดหกลิตรนะครับผมนี่เอามาใส่แบบนี้นะครับผมลุงเคยบอกวิธีทำแล้วนะครับว่าทำไงเดี๋ยวลุงจะลองวักให้ดูนะครับนี่ลุงก็ลดแบบนี้ตักมานะครับผมนี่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  ก็ลดไปที่ยอดมันนะครับผมลดเบาๆนะครับนิ่มๆนะครับผม เห็นไหมเอ่ยนะครับอยู่ในมุมไหมเนี่ย นะครับผมเพราะว่ามือซ้ายลุงถือไม้เซลฟี่เนาะเพื่อถ่ายคลิปส่วนมือขวานะลุงก็เหวี่ยงนะครับใช้หลักอาร์คิมิดีสนะครับจำได้ไหมเอ่ยหลักอาร์คิมิดีสนะใช้คานดิดคานงัดนะครับงัดน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็เทรถลงไปนะครับแบบนี้นะครับจุด fulcrum หรือว่าจุดหมุนนี่คือใช้จักรแลหนีบไว้นะครับผมแล้วก็นี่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 อ้าวใครยังไม่ลืมที่อาร์คิมิดีสสอนไว้นะครับอาร์คิมิดีสสอนไว้นะครับผมอ่าครูลุงก็มาสอนไว้ว่าอาร์คิมิดีสเขาสอนแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่นี่ใช้หลักอาร์คิมิดีส <laughs> อ่ะพอเหนื่อยแล้วนี่ก็วางนะครับผมเนี่ยไม่ได้ใช้กลไกซับซ้อนเลยนะครับผมเอาเป็นว่าถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากจะทำกสิกรรมไร้สารพิษง่ายๆนะครับผมแบบ อ่าแบบอ่า แบบคนจนนะครับแบบคนจนแบบที่ลุงทำให้ดูเนี่ยนะครับเนี่ยนะ นี่นี่นี่คือต้นอ่ากล้วย กล้วยอะไรกล้วยไข่กล้วยไข่นะครับผม <laughs> ของน้ำแมงให้มานะครับเดี๋ยวจบคลิปที่กล้วยไข่ที่น้ำแมงให้มานี่แล้วกันนะอันนี้ได้มาจาก สวนพระแถวแถวพระงามนะครับผมนะใกล้ๆสวนของน้าต่องนะครับก็เป็นญาติมิตรของลุงสวนอีกอีกคนหนึ่งนะครับผมเป็นญาติเจ้าของสวนตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับไปเที่ยวด้วยกันเที่ยววัดใหม่ข้ามไปเที่ยววัด ทางฝั่งวัดโพเอนอะไรเงี้ยนะครับผมข้ามน้ำไปข้ามน้ำมานะครับสนิทกันมากนะครับก็เลยให้ กล้วย กล้วยพิเศษนี่มานะครับผมเอามาสองต้นนะครับผมนี่ อันนั้นเป็นเล็บมือนางนะครับลุงปลูกไว้สองอันนะครับก็เริ่มงามเริ่มรัดตัวดีแล้วนะครับผมฮะ อ่ะโอเคครับผมอ่าจากกันที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อ่าท่านใดที่อยากจะติดตาม วิถี อ่าน้องใหม่วัยเกษียณทำกสิกรรมไร้สารพิษทำยังไงนะครับผมทำง่ายๆสบายๆยังไงเนี่ยสามารถกด ไลค์กดแชร์กดติดตามได้ที่ช่อง Organic Garden by UncleNa นะครับผมมีทั้งช่อง Instagram แล้วก็ช่องอ่า YouTube นะครับผม คำว่า by UncleNa UncleNa นี่สะกดติดกันไปเลยนะครับผมเพราะว่าได้ข่าวว่าสากลเนี่ยก็ชอบคำว่า Organic Garden by UncleNa นี่เหมือนกันนะครับผมทำไมชอบใช้ชื่อนี้ลุงไม่เข้าใจ <laughs> นะครับแต่เอาเป็นว่าช่องของลุงคนสวนเนี่ยนะครับ UncleNa นี่สะกดติดกันนะครับ Uncle แล้วก็ต่อคำว่านะไปเลยนะครับผม นะฮะอ่าอีกเที่ยวนะครับช่อง YouTube และ ไอ จี หรือว่า Instagram นะครับ Organic Garden by UncleNa นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย Happy Happy ครับผม สวัสดีครับ